อุ้ย มาแล้ว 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 พี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พี่น้อง สง่าสิงี้ ปื๊ด ปื๊ด พี่น้อง พี่น้อง ลูก โอ้ย อย่าพุ่งนะ เออ
พี่น้อง
ปื๊ด
บ่าวดินมาพ้ออีกแล้วครับ
ปื๊ด
นี่ครับพี่น้อง
โอ้ พี่น้อง
โอ้ย พี่น้องครับ
โอ้ แตกเป็นดินอยู่ครับผม พี่น้อง พี่น้อง
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งครับ
บ่าวดิน บ่าวดิน
ดอกสูงๆ เลย
สวัสดีครับ พี่สาวเจ้ยครับ
นี่บ่าวบอย
สวัสดีครับ บ่าววิทย์ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีทุกท่านครับ
แม่สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ
อันนั้นก็นักร้องคือกันเด้อนั่น บ้านอาจจะไม่รู้จัก
แม่น แม่นครับ คุณยายไพครับ
เพิ่งได้ห้าดอกครับแม่
รับงานทั่วราชอาณาจักรนะครับ รับงานร้องเพลง
โอ้ ดีใจหลายครับ ดีใจหลายครับ มาพ้อไอ้ทีมงานนะครับผม บ่าววิทย์สาวเจ้ยเพิ่นนะครับผม แล้วก็ของไอ้ไส้นะครับ กานิกานะครับผม ทีมงานกานิกาชาแนลนะครับ สวัสดีครับ
โอ้ย มื้อนี้มาพ้อกันเจ็ด ได้จังเนี่ย
สวัสดีครับแม่ครับ คุณยายกานิกา อันนี้บ่าวคอมครับผม บ่าวคอมนะครับผม ครับ สวัสดีครับ โอ้ ดีใจหลายครับ มาพ้อหน้าพ้อตากันมื้อนี้
เอาว่าย้ายมาตั้งแต่อีหยังพู้นนะ ที่สังเกตอีหยังอันไหนน่ะ
อ๋อ
มาหาลูก
อ๋อ
เจ็ดช่อง เจ็ดช่องเต็มๆ เลย
วันนี้มาหยัง
ดีใจหลายพี่น้องครับ มาพ้อบ้านหลังใหญ่นะ
ครับ
จะออกมาอีกรอบกันนะว่า
นะครับ ตัวจริงมันคือสวยแท้
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
มาสวยเนาะ
อันนี้บ่าวคือว่าเจ้าของอ้วน อยู่ในคลิปคืออวบ
อ้วนว่านี่ก็อ้วน
ตัวจริงแบบผอมเลยหน่อยเลย สิได้บอกเอฟซีฟังตัวหน่อยเลย
อุ้ย เป็นตาให้รางวัล
ม่วนๆ ครับผม มื้อนี้ครับ ทีมงานใหญ่ๆ นะครับ มาร่วมตัวกันนะครับผมพี่น้อง
ไป
อ๋อ ไป ไปทางคุณก็ได้ เดี๋ยวมาเลาะเบิ่งนำกันครับพี่น้องผม
เพิ่มพลังก่อน
สาวเจ้ยก็เพิ่นสิหมานเห็ด เพิ่นมี
ผมซื้อมา
นี่ปิดก่อน
บ่แม่นน้อยทิ้งบ่นั่น
ปิดสปอนเซอร์ก่อน
เออ ปิดสปอนเซอร์ไว้ครับผม เฮาบ่ได้ค่าสปอนเซอร์นำเพิ่น
อุ้ย นี่พี่ใจพอแล้ว
นั่น โอ้
นี่ เห็ดไข่เขียวดอกตูม เบิ่งเด้อ
ดอกตูมๆ เลยครับผมพี่น้อง
เบิ่ง
เก็บเลยครับ เก็บเลย โอ้ หมานเลยครับผม
นี่
โอ้
ตัดได้พอดี
พี่ใจเพิ่นนะครับ เอื้อย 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 เอื้อยครับผม เอื้อย <laughs> ครับ
จ้า
โชคหมานครับ จะแม่นผู้งามนะ มาพ้อตัวจริง
ให้รางวัล กดไลค์รัวๆ
อีหลี อีหลีครับผม อีหลีครับ
ขอบคุณหลาย
มื้อนี้บ่าวบอยกับไอ้ว่าพี่ห้อยดินก็สิบ่หาเห็ดดอกครับ สิย่างนำก้นเพิ่น
มันหมานนำกัน มันหมานนำกันครับ
ครับ ไปเบิ่งนำกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่ครับ แม่เล็กนะครับผม คุณแม่เล็ก
ฝากช่องน้อยๆ ด้วยนะคะ
ครับ ฝากแม่เพิ่นนำด้วยครับ อีสานบ้านแม่นะครับผมพี่น้องครับ
ค่ะ ค่ะ
มื้อนี้มา
ฝากเนื้อฝากตัว
มาข้ามถิ่น <laughs> พุ่นนะ แม่เพิ่นหาไว้พุ่นนะครับ อุ้ย มีแต่ดอกใหญ่
ๆ บ่าวดินห้อยดินถิ่นอีสานครับ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่เล็กอีสานบ้านแม่ครับ
ค่ะ
วันนี้มาฮอดมาถึงนะครับ คุณแม่เล็กนะครับ
โอ้ย พุ่นนะครับผมพี่น้อง
เด้อครับ แม่ฮักนะครับ มื้อนี้มาเยี่ยมบ้านเพิ่นนะครับ ถือโอกาสมา
พุ่นนะครับ ดอกแบบงามเลยพี่น้อง
นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันเนาะครับว่าสิได้เห็ด
แม่อย่าเพิ่งเมือเด้อ มีของฝากมาฝากแม่อยู่
ขอบคุณหลายๆ จ้า
ครับ
เก็บเก็บแล้วเจ้าก็
หันมาทางพี่
หันมาทางพี่แล้วว่ะ
เอาคุณยายเก็บ แม่เก็บ เก็บ เก็บ
เด้อจ้าเด้อนี่
เก็บเลยจ้าพุ่น อ่ะ เก็บ ครับ
เอ้า ยังอยู่นี่สามดอก
ฝากอีสานบ้านแม่นะครับ คุณแม่เล็กนะครับผม มื้อนี้มาเยี่ยมมายามนะครับ คุณแม่เล็กนะครับผมพี่น้องครับ อยู่ทางไอ้บ้านสางทอบ่แม่ จ้า บ้านสางทอ อำเภอเขื่องในนะครับผมพี่น้อง คิดฮอดคิดถึง มื้อนี้พี่น้องมาหลายคนครับ พี่น้องร่วมช่องยูทูบนำกันนะครับ พี่ห้อยดินถิ่นอีสานครับผมพี่น้อง
ครับ
ฝาก FC นะครับ เป็นกำลังใจให้คุณแม่เล็กนี่เด้อครับผมพี่น้อง
ค่ะ อีสานบ้านแม่ค่ะ
ครับ คนอีสานบ้านเดียวกัน อาชีพเดียวกันครับ ฮักแพงกันครับผมพี่น้องครับ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับผม โอ้ แม่ลูกพ้อเห็ดนางแหล่ดอกหนึ่ง <laughs> คุณยายจะไม่กล้าครับ <laughs> ถามมาบ่อย ครับผมพี่น้อง เห็ดนางแหล่ครับผมพี่น้องครับ พ้ออันใดก็เอาอันนั้นครับผมพี่น้อง นี่ครับผม เห็ดนางแหล่ เห็ดนางแหล่ เห็ดนางแหล่ครับ ครับผม
โอ้ย พี่น้องครับ บ่าวดินพ้อเห็ดนางแหล่ครับ
นางแหล่ครับผม โอ้ พี่น้อง เห็ดนางแหล่ครับ ดอกงามๆ พี่น้อง ครับ ครับผม อีกหนึ่งดอกสวยๆ ครับ ครับ บรรยากาศในป่าในดงนะครับผม มื้อนี้อยู่แถว อบต. บ้านสังทอนะครับ อำเภอเขื่องในของเฮานะครับผม มื้อนี้ก็มาพ้อกับหลายๆ ช่องนะครับผม ที่มีชื่อมีเสียงก็ถือว่ามาพ้อกันโดยบ่ได้โทรนัดกันล่วงหน้านะครับผม ก็ดีใจนะครับ ได้มาเป็นพี่เป็นน้องนะ ร่วมเป็นวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮานะครับ การหาอยากหากินแบบนี้ก็มาพ้อเพิ่นก็ดีใจครับผมพี่น้องครับ ถือว่าพี่น้องร่วมสายอาชีพเดียวกันนะครับ มาพ้อกันนะครับผม ถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกันนะครับผม เป็นกำลังใจให้กันและกันครับ พี่น้องผม ครับผม ครับพี่น้องครับ เห็ดไข่ดอกแรกแหกหมานบ่าวบอยครับ เก็บเห็ดนำกันครับพี่น้องครับ ครับ เบิ่งพี่น้อง เห็ดขี้เถ้าครับ เห็ดขี้เถ้า พี่น้อง เห็ดนางแหล่ครับผมพี่น้อง นางแหล่ดอกงามๆ ครับ ขางามๆ เนาะเห็ดไข่
กำลังเก็บเห็ดครับ
ไข่เขียวครับ
อยู่บ้าน
ครับผม ดอกหนึ่งครับ เห็ดไข่ดอกตุ่มๆ ครับพี่น้อง ครับ โอ้ พี่น้องครับ บ่าวบอยพ้อเห็ดไข่ ดอกงามอยู่พี่ห้อยดิน ผ่านเลยครับ เด้ อีกหนึ่งดอกครับ ครับผม ดอกใหญ่ๆ ตุ้มๆ ครับผม พี่น้อง พ้ออีกแล้วครับพี่น้อง ฮอยแมงเพิ่นเจาะครับผมพี่น้อง ดอกหนึ่งครับ ฮอยแมงกิน อู้ เห็ดปวกดอกหนึ่งพี่น้อง เหลือเพิ่นครับ เหลือเพิ่น เห็ดปวก เห็ดปวกหนึ่งดอก เหลือพี่น้องเพิ่นครับ อู้ พี่น้อง ออกแล้วบัดนี้มันเสียแบบว่า อยู่ข้างในแล้วเขาเจ้ากวนเอาหัวมันนะ
โอ้ เห็ดปวกหนึ่งดอกครับพี่น้อง
ปื้อ ขาบักยาวหนึ่งพี่น้องพุ่นนะครับ ไข่หนึ่งดอกครับ นะครับผมพี่น้อง พี่น้อง เห็ดไข่ดอกนี้ครับ โอ้ พี่น้อง สมขาใหญ่ขาตัน โอ้ย พุ่นนะครับ ดอกแบบใหญ่เลยพี่น้องผม โอ้ ครับ เห็ดไข่ดอกหนึ่งครับ โอ้ ดอกใหญ่ดอกหนาครับผมพี่น้อง นะครับ โอ้ นี่ครับผม หนึ่งดอกสวยๆ ครับ ครับ โอ้ เห็ดไข่ดอกนี้งามๆ ครับผมพี่น้อง โอ้ ตั้งเพ้อเวอร์อยู่พี่น้องครับ ดอกแบบงามเลยครับ ครับ นี่ครับผม เห็ดไข่หนึ่งดอกครับ มื้อนี้ข้ามเขตครับผมพี่น้อง มาทางอำเภอเขื่องในครับ แถว อบต. สางทอครับ มาบ้านคุณแม่เล็กครับ อีสานบ้านแม่ เห็ดนางแหล่ดอกหนึ่งครับ มาพ้อพี่น้องเมิดสู่ช่องเลยเด้อครับ คุณยายจามิกา แล้วก็บ่าวคอมเซียนอีสาน แล้วก็กานิกาชาแนล แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ผมก็คือเอื้อยกับอ้ายเพิ่นนะครับ ช่องสาวเจยครับ มื้อนี้มาพ้อสาวเจยนำนะครับ ผมกับบ่าววิทย์นะครับ นะครับ เหลือพี่น้องอีกสองคนครับ บ่ทันได้มาครับ บ่าวต้นบ่าวขวัญมาเด้อครับ ทางอำเภอโพนทรายครับ จังหวัดร้อยเอ็ด ครับ เห็ดนางแหล่ดอกหนึ่งครับ ดอกตุ้มๆ ครับพี่น้อง ครับ ครับผมพี่น้อง ดอกหนึ่งครับ หนึ่งดอกตุ้มๆ ครับ ครับผม พี่น้องเพิ่นเอิ้นว่าเห็ดใคร นี่เห็ดเรานะครับ พี่น้อง ครับผมพี่น้อง เห็นอีกดอกหนึ่งเหรอครับ โอ้ นี่เด้ครับ ตัวกิน ตัวกินเพิ่นนะครับผมพี่น้อง แมงมุมกือครับ มันจ่อดอกเห็ดครับผมพี่น้อง อีกดอกหนึ่งครับ ดอกสวยๆ ครับผมพี่น้อง อึ๊บ นะครับ อีกดอกหนึ่งครับผมพี่น้อง อุ้ย ครับผมพี่น้อง ขาใหญ่ๆ เลยครับ พุ้นน่ะพี่น้อง พุ้น <laughs> พุ้นนะครับผมพี่น้องครับ <laughs> ดอกแบบใหญ่แม่ โอ้ย ก็ใหญ่เกินไปพี่น้อง
ก็ใหญ่โพด เป็นตาสะออนแท้พี่น้อง
โอ้ย เบิ่งแหน่พี่น้อง
เนาะ
พุ้นน่ะดอกงามเนาะแม่เนาะ
เออ ใหญ่ก็ใหญ่โพด
บ่มีหมู่บ่แม่ บ่มีหมู่บ่ งามแฮง โอ้ เพิ่นมาคราวเดียวพี่น้องได้ฮอดเห็ดปวก เฮ้ย เห็ดละโงก
เออ ละโงกก็ได้
ทีมงานกรรณิกาชาแนล
นี่วังหนึ่งนี่ มันหลังแตกๆ เคลียร์ๆ เบิ่งเพิ่นเป็นเห็ด
แม่เล็กเพิ่นว่าให้ไปฝั่งซ้ายครับ
อ๋อ ฝั่งหลัง อบต.
เห็ดออกอยู่พุ้นเพิ่นว่า
เพิ่นว่าเห็ดออกฝั่งทางพุ้นเพิ่นว่า
ไปพุ้นเพิ่นว่า
อ๋อ
อ๋อ พี่เจค่ะ ไปละ
อ๋อ เพิ่นไปแล้วบ่ครับ
เพิ่นหาเซาเจออยู่ เพิ่นถ่าอยู่ เห็ดฝั่งออก
เจก็อยู่พี้เด้
เจออยู่พี้ พี้
จังว่าเพิ่นว่าอันให้ไปฝั่งทางซ้ายเพิ่นว่านะครับ
ไปฝั่งพุ้นปะครับสนะ
นะครับผม
ไปกับไป ไปเขาไปทางไหน
ออกก็ละดอก
ปล่อยแล้ว บางโพดแล้วนี่
โอ้ บางโพดเลยครับผม โอ้ พุ่นนะครับผม
ว่าบ่มีก็มีเก็บอยู่ครับ
มี พอมีอยู่ครับผมพี่น้อง
ฟังนี่
สวนกัน สวนกัน
สวนกัน สวนกัน สวนกันอยู่
สวนกันไปกันมาครับพี่น้องกันครับ <laughs> พี่น้องกันเบิ่งแยงกันครับผมพี่น้องครับ พุ่นนะ คุณยายไฟกับพ่อ แล้ว พอแล้วครับ พอแล้ว โอ้ ดอกใหญ่อยู่ครับผมพี่น้อง พุ่นนะครับ นะครับผมพี่น้องดอกหนึ่งครับ อุ้ย ขาแบบใหญ่แบบงามแบบอวบ แม่นครับผม
ใช่
นี่แม่ ครับผมพี่น้อง เห็นนั่งเลย
นี่
ใส่เรา โอ้
เก็บข้างๆ กันกับบ่าวนี่บ่าวบอยนี่แหละค่ะพี่น้อง
เอาเลยครับ เอาเลยครับ
โอ้ย คนละอย่างใกล้เตะเห็ด
เพิ่นได้จนสิเต็มตาเราพุ่นนะครับผม
มองมันก็ได้ดอก เห็ดไข่ดอกงามนี่ล่ะ
ครับผม ครับ บ่าวบอยพ้อเห็ดละโงกดอกหนึ่งครับผมพี่น้อง ครับผม เห็ดนางแหล่อีกครับผม โอ้ เห็ดนางแหล่ดอกงามครับผมพี่น้อง ดอกแข็งแข็งพี่น้อง ครับ โอ้ย พี่น้องครับ บ่าวบอยพ้อเห็ดละโงก โอ้ แมงกินครับผมพี่น้อง แมงเขากิน อันเพิ่นว่าเห็ดเขาขี้ว่าซั่นครับผมพี่น้อง เขาขี้ ครับ เห็ดนางแหล่ดอกหนึ่งพี่น้องผม เห็ดนางแหล่ครับพี่น้อง ครับ ครับผมพี่น้อง เห็ดนางแหล่ดอกงามๆ ครับ อีกหนึ่งดอกครับ โอ้ย ปวกสมาหายพี่น้อง โดดกัดมือกระเป็นมันครับ คุณแม่สวัสดีครับ
จ้า สวัสดีค่ะ
คุณแม่อยู่ทางยางชุมน้อย
จ้า
ครับผม
จ้า ยางชุมน้อยจ้า
ยางชุมน้อย
แล้วก็ลงรถมา
ครับ โชคหมานเด้อแม่เด้อ
จ้า มาหลายคนอยู่บ่ค่ะ
มาหลายคนอยู่ครับผม ครับ ครับผมพี่น้อง อีกหนึ่งดอกครับ ครับ เห็ดนางแหล่ครับผมพี่น้อง ครับ นางแหล่ นางแหล่ นางกำ หนึ่งดอกครับ พี่น้อง บ่าวบอยนั่งเฝ้าเห็ดละโงก <laughs> บ่าวบอยนั่งเฝ้าเห็ดละโงกพี่น้อง นะครับ
นั่งเฝ้าอยู่หั่นละบ่าวบอย
บ่เห็นเลยครับ
ดอกเดียวนะบ่าว
สองดอก อุ้ย โศกแล้ว โศกแล้วครับ ครับผมพี่น้อง ดอกงามครับ โอ้ พุ่นนะครับผมพี่น้อง บ่าวบอยเคลียร์ออกเมื่อกี้ครับ เห็ดหน้าวัว เห็ดหน้าวัวดอกงามๆ ครับผมพี่น้องครับ โอ้ พี่น้องครับ เห็ดไข่อีกดอกหนึ่งครับ พี่น้องผม โอ้ พุ่นนะครับผมพี่น้องครับ เห็ดหน้างัว เห็ดหน้างัวครับ หมอ หมอ อุ้ย ขาใหญ่ๆ เลยพี่น้อง โอ้ แบบงามเลยครับผมพี่น้อง พุ่นนะครับ จี่ตำป่นหอมๆ ครับผมพี่น้อง อีกหนึ่งดอกสวยๆ ครับ ครับผม อีกดอกหนึ่งครับ บานๆ ครับผม ครับผม เห็ดไข่ดอกใหญ่ๆ ครับ โอ้ นะครับผมพี่น้อง ครับผมพี่น้องครับ เห็ดนางแหล่ครับ สามดอกครับผม จุ่มนี้ครับ ครับ เอา จุ่มบ่อยู่มือเลยพี่น้อง นะครับ ดอกหนึ่งครับ โอ้ เจ้าของก็มีครับผมพี่น้อง
ตัดเอาเลย
เพิ่นถ่าเฝ้ากินเห็ดครับ โอ้ พี่น้อง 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 เห็ดปวกจุ่มหนึ่ง หมู่หนึ่ง อุ้ย มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
พี่น้อง
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ พี่น้อง สง่าสิ่งนี้ ปื๊ด
พี่น้อง
ปาด
บ่าวดินมาพ้ออีกแล้วครับ
ปื๊ด
นี่ครับพี่น้อง
โอ้ พี่น้อง
โอ้ย พี่น้องครับ
โอ้ แตกพื้นดินอยู่ครับผม พี่น้อง พุ่นน่ะ
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
บ่าวดิน บ่าวดิน
ดอกจุ่มๆ เลย บ่าวดินย่างมาพ้อครับ เกี่ยวออก โอ้ เกี่ยวออก
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ พี่น้อง
จุ่มงามพี่น้อง ปูแม่ย่าเพิ่นโผด
อ้าย อ้าย อ้าย
เก็บบ่าวบอย
เก็บเห็ดนำกันครับผมพี่น้อง อ้าว เก็บเลยครับผมพี่น้อง
พี่น้องครับ
คนอันนี้ออกครับผมพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นขาเพิ่นอยู่เลิกแฮงครับ โอ้ย แตกดินพญาอยู่พี่น้อง
พี่น้องครับ
คุณพี่น้อง โอ้ โศกมาแล้วพี่น้องครับ บ่าววิทย์สาวเจย
มาดู
บ่าวสุวิทย์ไปทางไหนเนาะครับผมพี่น้องคุณนะ อุ้ย
ตาดูหน่อยพี่น้องเอ้ย
นะครับ นะครับ พี่น้อง
มา มา มาครับ
โอ้ พี่น้องครับ
พี่น้องครับ
ขวดเอาแบบนี้มันจังได้ นะครับ มันบ่ได้เอาเสียมมาครับผมพี่น้อง
เอาบอยเก็บ
เก็บเลยอ้าย เก็บเลย เอาตั้งกล้องเก็บเอาก็ได้ดอก
เก็บ เก็บ โอ้ย พี่น้อง คนละดอกใหญ่นึงครับ แย่งกัน
ให้มันเก็บเอาโลด
เก็บ พี่น้อง มา มา เก็บนำกันคือเก่าแล้วครับผมพี่น้อง บ่ได้อันนี้หรอกครับ
มากันสามคนครับ บ่าวบอย คุณยายไพ มากะมะนะครับ
ก็เก็บผู้เดียวคือเก่าแล้วครับ พี่ฮอดดินเพิ่นถ่ายคลิป
ครับ
ปึ๊บ นะครับ ดอกงามพี่น้อง
โอ้ย มาพ้อเพิ่นพอดีพี่น้องครับ
มีโชคมีลาภ
ครับ มีโชคมีลาภ
มีลาภเลย มีโชคพอดี ยังมาได้เอามา
ต้องงัดออกแบบนี้ครับผมพี่น้อง
บ่ได้เสียม เอาเสียมมาครับ
โอ้
เอาละให้เพิ่นเกิด
เอา เอา
มา มา พี่น้อง
เอา
ขวดกัน ขวดนำกันครับ
เอาจุ่มนี้แม่ป้าบอย
เอาเอา หัวมันบ่ได้ใช่ไหม โอ้โห
อึ๊บ ครับ นี่ครับผมพี่น้อง ไปเอาจุ่มนั่นไป
โอ้ย เอ้ย
เป็นยัง
มันเห็นออกมา
อึ๊บ นะครับ
นี่
มันกำลังออกไง
โอ้ย เสียมบ่ได้เอามาพี่น้อง
ใส่มือขวดเอาแล้วครับผมพี่น้อง ห่านนี่
ขวดแล้วครับพี่น้อง ขวด ขวดคุณยายไพ ขวด ขวดคุณยายไพ ขวด
ขวดแท้ จับไปใส่แล้วตกลงในนี่เห็น
อย่าฟ้าวได้ มีดเสียบมือเจ้าของนี่คุณยายไพ
อย่าฟ้าว
พี่น้อง
แม่จะเป็น บ่แม่นเจ้านั่งเต็งไว้ก็มีบ่แม่ อู้ พี่ พี่น้อง ใต้เงาไม้พี่ครับ พี่น้อง อึ๊บ ใต้เงาไม้สองดอกครับผมพี่น้อง อู้ย พี่น้อง ปาดขาออกจ้อยพี่น้องผม ครับผมพี่น้อง พี่น้องครับ บ่าวบอยพ้อเห็ดละโงกเหลืองครับ หนึ่งดอกครับ หลังจากเอาเห็ดปวกแล้วครับผมพี่น้อง
ตัวนี้
พากันออกมาแล้วครับผมพี่น้อง คุณแม่เล็กครับ ออกมาแล้วครับ บ่าวคอมก็ออกมาแล้วครับ บ่าวพี่สาวใจ คุณยายใจไม่กล้ากับเพิ่งย่างมาครับผมพี่น้อง เดี๋ยวทำมาลุ้นนำกันครับผมพี่น้อง ที่โชคที่หมานว่า
เอาแม่อะ
โว้ย บ่อยากเด้ บ่น่าตะกร้าเพิ่นแม่ โอ้ย เอาเป็นยังบ่นี่ <laughs> เอายามา เอายามา เอายามาดม
ย่างจนขาลาว่าบ่าววิทย์
บ่าววิทย์ บ่าววิทย์บ่ไหวแล้วพะนะ
นั่งก่อนพี่น้อง
โอ้ย เต็มตาเลยครับ
เพิ่นว่าแบกเห็ดเมื่อย นั่งก่อนเพิ่นว่า
โอ้ย เป็นจังได๋ซะเจอ
เดี๋ยวกะสิแยกย้ายล่ะ เดี๋ยวเอาเห็ดมาเบิ่งแหน่ ได้หลายปานใดของบ่าวดินบ่าวบอย
ครับผม กะมื้อนี้กะสิมาสรุปผลงานนำกันครับผมพี่น้อง บ่แม่นก็สิมา บ่แม่นเทเห็ดออกแล้วกะอันนั้น อันนี้บ่
จำลอง
สรุปผลงานการหาเห็ดครับ
โอ้ย มันย่างอยู่ทางใต้พุ้น
เห็ดอยู่ข้างล่าง ย่างมาแต่หม่องจอดรถ
เอาเบิ่ง
ก็ย่างมาแต่หุ่นเลย
เอาตีของมาแต่หุ่นว่ะ
ครับ ผลงานของแต่ละช่องนะครับ มื้อนี้บ้านหลังใหญ่เพิ่นมานะครับ ทีมงานสาวเจ้ยบ่าววิทย์ครับ
แคปเจอร์ให้นำเลยเด้อ
ครับ ครับ
เบิ่งผลงาน
มื้อนี้มาพ้อนะครับ พี่พ้อน้องร่วมช่องยูทูบนำกันนะครับ บ่าวดินนะครับ บ่าวบอยก็ถือว่าดีใจนะครับ ทีมงานสาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะบ่าววิทย์ครับ
ของบ่าวดินบ่
กนิกาแชนแนลครับ
บ่าวดิน อ๋อ สวัสดีค่ะ
คุณยายจามิกาผ้ามวลตาทองครับ
ไหน
ขอบคุณหลายๆ เด้อ บุญฮอดผลาถึงครับ
ของบ่าวดินเนาะ ตัวนี้เนาะ
ครับผม ครับผม บุญฮอดผลาถึงจังได้มาพ้อกันครับ ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงนะครับ ฝากเป็นแฮงเอิกแฮงใจ ห้อยดินถิ่นอีสาน สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะ กนิกาแชนแนล บ่าวคอมเซียนอีสาน
เจ้ยกับกนิกานี่
คุณยายจามิกาผ้ามวล บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานเด้อครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณแม่เล็กนะครับ อีสานบ้านแม่ครับ ฝากเป็นแฮงเอิกแฮงใจในเด้อครับ ครับผม ได้ยินหาสาวเจ้ยที่แคปให้
เจ้าเป็นนางอยู่ไหน
ขอกลับสุรินทร์เลยยัง ขอเห็ดปวกกลับ
บ่าววิทย์ย้ำเข้ามาอีกนะครับ
เอาเลยครับ เอาเลย
บ่าวคอมครับ
ตัวนี้ของบ่าวดินนะจ้า ของบ่าวดินให้แม่อีกไปลม ตัวนี้ของยายจามิกา ตัวนี้ของบ่าวบอย
ยาย
ตัวนี้ของหยัง
ครับผม
ของบ่าวคอม
บ่าวคอม แม่เขาแล้วอะไรนะ
เอาไป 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 อ้าว
อาจารย์ให้แกเขานั่นให้แก
อยู่ดีมีแฮงกันสู่ผู้สู่คนครับ
เยี่ยม